สมาคมองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ยื่นคำฟ้องต่อศาลปกครองกลางนะครับ เพื่อยื่นฟ้อง สามหน่วยงานด้วยกันก็คือกสทช.เป็นผู้ถูกฟ้องที่หนึ่ง คณะกรรมการ ว่าด้วยดิจิทัลเศรษฐกิจและสังคม มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเป็นผู้ถูกฟ้องที่สอง ผู้ถูกฟ้องที่สามก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลและเศรษฐกิจและสังคมนะครับสืบเนื่องจากการที่กสทช.ได้นำสิทธิในวงโคจรดาวเทียม มาประมูลให้เอกชน ได้สิทธิ์ใน ใบอนุญาตไปเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมานะครับซึ่งก็มีเอกชนสองราย ได้สิทธิในการประมูลชนะนะครับไปนะครับซึ่งสิทธิการประมูลดาวเทียมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสมบัติของชาติตามที่รัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบ ได้บัญญัติไว้นะครับ รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ว่าเป็นสิทธิที่ควรให้เป็นประโยชน์เพื่อสาธารณะและประชาชนเท่านั้นนะครับงั้นการที่กสทช.ใช้อำนาจในการออกประกาศนะฮะกำหนด ในการที่จะ เปิดโอกาสให้เอกชนเข้ามาประมูลในลักษณะแพ็กเกจนะรวมทั้งหมดห้าแพ็กเกจเนี่ย น่าจะเป็นการใช้อำนาจโดยมิชอบด้วยกฎหมายแล้วก็ในที่สุดก็มาดำเนินการในการ ประมูลกันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับซึ่งสมาคมเห็นว่า เรื่องของสิทธิในวงโคจรดาวเทียมเนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงโดยชัดเจนนะครับเพราะหากจะให้เอกชนเข้าไปมีสิทธิ์มีอำนาจเหนือวงโคจรเหล่านี้เนี่ย เขาก็สามารถที่จะ ส่งดาวเทียมเข้าไปแล้วก็ล่วง ล่วงรู้หรือล่วงความลับของประเทศนะครับอาจจะใช้ในลักษณะของ การเจาะข้อมูลในลักษณะจารกรรมได้ซึ่งหน่วยงานภาครัฐไม่สามารถที่จะไปควบคุม การดำเนินการของเอกชนได้เรื่องนี้เกี่ยวกับความมั่นคงนั้นจะเป็นอย่างยิ่งที่ สิทธิในวงโคจรเนี่ยหน่วยงานรัฐควรจะเข้าไปดำเนินการ แล้วค่อยเปิดให้เอกชนเข้ามาประมูล ในช่องต่างๆนะครับของรัฐแทนนะครับไม่ใช่ว่าให้เอกชนไปทั้งหมดเลยนี่เป็นเรื่องที่เรา ปริวิตกและก็กังวลอย่างมากนะครับดังนั้นแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงในการที่จะกำหนดในเรื่องของนโยบายและแผนระดับชาตินะครับเรื่องนี้ก็คือคณะกรรมการ ว่าด้วย ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลซึ่งจะต้องร่วมกันจัดทำแผนเพื่อเอาวงโคจรดาวเทียมเนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบเสียก่อนก่อนที่จะไปดำเนินการประมูลให้เอกชนเข้ามาใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์นะครับและการประมูลที่ผ่านมาก็ได้เม็ดเงินไปประมาณแค่แปดร้อยกว่าล้านบาทซึ่งมันเล็กต่ำมากนะครับทั้งๆที่โอกาสที่จะไปแสวงหาในเชิงพาณิชย์ของเอกชนเนี่ยอาจจะได้เงินนับหมื่นนับแสนล้านนะครับเรื่องนี้เนี่ยมันแตกต่างกันลิบลับ ด้วยเหตุดังกล่าวสมาคมจึงต้องนำความนี้มาฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อขอให้ศาลปกครอง ได้ พิพากษานะครับเพิกถอนประกาศของกสทช.ที่เปิดโอกาสให้เอกชนเข้ามาประมูล วงโคจรดาวเทียม และ คำขอที่สองก็คือขอให้ยกเลิกการประมูลเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ที่ผ่านมาว่าการประมูลดังกล่าวอาจเข้าข่ายการโมฆะนะครับ ออกไปก่อนนะครับและเรื่องที่สามก็คือสั่งให้ นายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการดิจิทัลแล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเนี่ยไปดำเนินการจัดทำนโยบายและแผนแห่งชาติว่าด้วยการ ควบคุม ระบบดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมซึ่งบรรจุในเรื่องของ วงโคจรดาวเทียมนี้อยู่ในแผนนี้ด้วยเสียก่อนนะครับและที่สำคัญในการยื่นฟ้องวันนี้สมาคมได้ขอให้ศาลไต่สวนฉุกเฉินเพื่อดำเนินการคุ้มครองชั่วคราวมิให้มีการลงนามในสัญญาที่เปิดประมูลไปเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาเพราะว่าตามเงื่อนไขสัญญาเนี่ยหลังจากประมูลเสร็จจะต้องมีการรับรองแล้วก็ลงนามสัญญากันภายในเจ็ดวันดังนั้นสมาคมจึงต้องรีบนำความนี้มาฟ้องต่อศาลปกครองในวันนี้ครับ